สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับผมกับทุนที่ หนึ่งพัน บาทครับผม มาครับเกมกระต่ายเหมือนเคย หนึ่งพัน บาทครับเป็ดขอสัก สิบบาทสี่สิบบาทก็ประมาณนี้ครับ มาครับ ประมาณนี้ครับมาเลย วันนี้จะไหลไปเท่าไหร่ครับผมกับเว็บเทพซ่า มาถึงก็สี่ร้อยบาทครับผม เทพซ่าที่ของจริงครับ เล่นมาทุกเว็บ ทุกเว็บ แต่ เว็บนี้ดีสุดครับผมที่ผม เล่นมาครับผม อือหือ นี่ครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับผม ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับ อือหือ ให้ภาพมันเล่าเรื่อง อือหือ ตาสุดท้ายครับ สวยอยู่ครับสวยอยู่ ได้มาเกือบพันครับ อ่า ไม่เข้าครับผม สวยครับผม มาอีกพันสาม อ่า แจ่มเลยครับ สวยครับผม ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อะไรกันครับเนี่ย สองตาสุดท้ายครับยังไงครับ อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ ตาสุดท้ายขอหนักๆเลย อือหือ ได้มาสี่ร้อยสิบบาทครับก็ยังโอเคครับ สวยครับผม แบบนี้มาครับนิ่มๆเลยครับ สองพัน อ่า ได้อยู่ครับผม ยังไงต่อครับ สวยครับ อือหือ อีกสองพัน ถึงหมื่นนะป้า ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ มีลุ้นนะมีลุ้นนะ ตาสุดท้ายมีลุ้นนะ ตาสุดท้ายครับ อ่า ได้ทีนิดหน่อยๆครับ ไม่ถึงหมื่นก็ไม่เป็นไรครับผมทุนหนึ่งพันนะผม ได้มาเก้าพันสอง ถือว่า ผมจัดจ่าเลยครับผม กับเทพซาเจเจนะครับผม ตามผมมาเล่นเยอะๆเลยนะครับผม โอเคครับผม ผมขอตัวลาก่อนแล้วครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ